ดูพี่น้อง ช่อง Pranprichannel ดูนะพี่น้องอันนี้นักรบดำจากกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก เบื้องเอาพี่น้อง นะครับอันนี้นักรบกล้าของเรา นะครับซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่ชายแดนอีสานใต้ นะครับ มีบกส่วนหน้าอยู่ในพื้นที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ดูแลพื้นที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี
พลพลซุ่มยิงครับ
อันนี้พลซุ่มยิงนะนี่
กาลิวกาลิ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริง ถามจริงใช้ ซุ่มยิงนี่ใช้ใช้อาวุธปืนอะไร
กาลิวครับ
เขาเรียกอะไรนะ
กาลิวครับ
กาลิว ในยุคของพี่เนี่ยมันไม่เคยมีตัวนี้ นะครับไอตัวนั้นเป็น เอ็ม หกสิบ ใช่ไหม
อาร์ พี จี ครับตัวนี้
ไม่ไม่ อาร์ พี จี รู้
แม็กห้าแปดครับ
โอ้สมัยพี่ไม่มี นะครับสมัยพี่ใช้อ่าเซกาเซ่ เอ เค หกสาม กับ เอ เค สี่เจ็ด นะครับอ่านี่คืออ่าพี่น้อง ทหารพรานจู่โจมอ่ากรมที่ ยี่สิบหก นะครับเป็นนักรบกล้าซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่ทุกวันนี้นะครับ โอ้สุดยอด